ก็
แบบไหน
ไม่ต้องรู้ว่าดีแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี
ใช่ไหม้ โอเคขึ้นมาหน่อย
Hey yeah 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 yeah.
อาจจะไม่ต้องเฮตามเขา ว้าวว้าวว้าว ก็ได้
เออหนูก็คิดอยู่ว่าหนูจะเปลี่ยนยังไงดี
ใช่ไหม เออมันแล้วแต่เราไม่มันแล้วแต่เรา
หนูเริ่มแบบ ค่ะ
no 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 no
โอ้ย
เออเหนื่อยไป อ่ะทีนี้โน้ตดีกว่า เดี๋ยวเขียนมา
ครับ
โน้ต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  แป๊บนึงนะ นี่เราแยกกันนะ
ไปไหนอ่ะ
เมโลดี้กับ อะไรนะ ตัวเมโลดี้กับเนื้อเพลงมันอยู่ตรงเปียโน ไอโฟนวางไว้ก่อน
ไม่เห็นมีอันนั่นเลยมาของครูมีเยอะอ่ะ
อะไรนะ เฮ้ยอย่าดู
ทำไม อ้าว
เรื่อง
เก็บ
เดี๋ยวตั้งรหัสล็อกเลย
เอ๊ะ
โคตรยุ่งจริง
ไปไหนอ่ะ ฮิฮิ
ฮิ
อืม
อย่าลืมว่าเมื่อเราไม่มีไมค์ ร้องเบาๆ พี่จะสอนให้ว่าเวลาเราอยู่กับไมโครโฟนเนี่ยเราจงจำไว้ว่าเอาหนังสือนี่มาหน่อยสิ
โอ้ย
เล่มเดียวพอ
อ้าว
ระวังกั้นโน้ตบังเนี่ย ไม่มีที่กั้นโน้ต เฮ้ยเอาโน้ตเพลงมาดีกว่าของเราแต่ละคนนะ
อืม
เดี๋ยวเต้โน้ตเพลงมา
โน้ตหนู
มันหลอก ก็พอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน ฉันเดาผิด
ลองคีย์ E E ใช่ไหม ยัง เนี่ยเมโลดี้จริงๆมันคือตาดาตาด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 า ตอนหนึ่งนะ ดาดา ดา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  โทษที เมื่อกี้พี่ยืมปากกานะครับ transpose มาหนึ่ง หนึ่ง สี่สาม สี่ ตาดา ดีนะ
อะไรอ่ะ
แผ่ไปแล้วทำอะไรมา
ไม่รู้
ซ้อมเยอะไปหรือเปล่า
หนูไม่ได้ซ้อมเลย
เออไม่ดูทีวีไม่ค่อยเห็นเขาซ้อมนะ
หนูไม่ได้ซ้อมจริง
ไม่คือเวลาเขาร้องเขาก็ร้องเต็มไงคะ
อ่ะ
แต่ว่ามันไม่บ่อยร้องเต็ม
คุณดิฉันว่า พูดคำชัดน้อยไปค่ะ มันห่วงมันร้องมากๆเพราะเรียนคลาสสิกมามันจะเปิดข้างบนข้างล่างมันจะไม่ค่อยได้ใส่ใจมากไม่ถึงว่าไม่ใช้ นั้นก็เลยเหมือนแบบ <gasps> อย่างเงี้ย
ๆมัน
ใช่มันเปิด
จะกดคอตลอดเวลา
เออแต่มันเปิดแล้วมันแบบ ก็เคยฝันไฟมันเหมือนเป็นอย่างเงี้ย
เออ
มันก็จะยิ่งเปิดก็เส้นก็ยิ่งแย่ก็ไม่มีเสียงนะคะลูกผู้ชายกว่านี้
ทำไมดีอ่ะ
ก็เคยเอามาแรปโยก
แรปโยแรปโยโอ
โหมดเดียวกัน คือเป็นสูตรที่ควรจะทำ เสมอคือมีเพลงแล้วทำความเข้าใจแล้วก็พูดคำ ในดนตรี backing track ของเรานั่นแหละ
ก็เคยฝันใฝ่และเคยมั่นใจในวันนี้
เฮ้ยพูดตามจังหวะที่จะต้องร้องค่ะลูก
ก็เคยฝันใฝ่
เคย
และเคยมั่นใจในวันนี้เฮ้ยเสียงหนูแหบจริงๆด้วย
พูดสูงหน่อย
ก็เคยฝันใฝ่
เฮ้ยใช่แล้วอย่าแรง
และเคยมั่นใจ
ใจ
ในวันนี้
ในวันนี้
ว่าคงต้องด
เอ๊ะคุณครูปิดไปแล้ว
ี ต้องเป็น
มาแล้ว แบบเมื่อกี้มันปิด
อ๋อ แล้ว audio อยู่ไหน
Audio มันหายไป
อืม
เปิดละ เอ้ยเลย ช้าๆนี่ แล้วทำไมไม่ดัง เดี๋ยว เอาใหม่
เออ
พูดสูงอะค่ะ
ก็เคย
ก็เคยฝันใฝ่
ฝันใฝ่
และเคย
ยังไม่ถึงนะคะ
ใช่ใช่แต่พูดสูงนะ
ก็เคยฝันใฝ่ และเคยมั่นใจ
ก็เคยทำไมก็เคย
ก็เคย
ก็เคยฝัน
คิด
อ้าว พูด
ก็เคยฝันใฝ่
ก็เคย ถ้าทุกตัวให้รู้เรื่องอ่ะเคยมั่นใจ
และเคยมั่นใจ ในวันนี้
ในวันนี้ หาเสียง ว่าคงต้องดี
ว่าคง ต้องเป็นได้ดังที่ตั้งใจ
ได้ดังที่ตั้งใจ เวลาพูดมียกวางนี่ เอาเวอร์เวอร์
แต่คนทั้งคน ที่เป็นความฝันของหัวใจ
สูงหน่อยค่ะ
ใจ
ใช่แล้ว
กลับมาทิ้งกันไป
กลับมาสู่ทิ้งกันไป ต้องสูญสิ้นไป
ต้องสูญสิ้นไป หมดทุกอย่าง
ภาคหนังเลย
ปวดใจเหลือเกิน แต่คงต้องทนข่มความทรมาน
ใช่พูดต่อไว้ด้วยนะ
ฉันจะต้องก้าวผ่าน ตราบฉันยังคงหายใจ
พูดเหมือนกันหมดเลย แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป
แม้ว่าจะไม่เหลือใครสักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้
ไม่ท้อใจใช่มันจะฟังเหินๆหน่อยนะ แม้ว่าในวันนี้มีน้ำตา
จะข่มมันให้ไหลอยู่
ข้างในใช่
ความฝันนั้นจบไป
คว
แต่ยังเหลือตัวฉัน
น้องแอนมันควม
ความ
อ้าวขอหยุดหน่อย สมาธิแตกซ่านใช่ไหม
อย่างมาก
อันนี้ถือว่าเรา ทบทวนเพราะฉะนั้นเอาใหม่ ข้อสำคัญที่เรียกว่าพี่จะเรียกนี้ว่าแรป คือทำเวอร์อ่ะ ก็เคยฝันใฝ่
ก็เคยฝันใฝ่ และเคยมั่นใจ
และเคยยกวางชัดเจนอ่ะและเคยมั่นใจในวันนี้โหเขาเศร้าเลยเนี่ย
ว่าจะร้องไห้เหรอ
สูงหน่อย ว่าคง
ต้องดี
อย่าดี
ดี
ว่าค
งต้องดี
จะให้มันดี อันเนี้ยคืออาการที่ว่าเราติดใช่ชัดทุกตัวหมายความว่า
ชัดเกินไป
ฟังด้วยนะโอ้โหร้องไห้เลย เข้าตาพยัญชนะ เราจะบอกว่าคิดพยัญชนะแยกกับสระและเสียงวรรณยุกต์เสมออันนี้พอดีไม่ได้ทำในห้อง ก็จะแบบอย่างเช่นก็เป็นกออ้อ
กออ้อ
เคเอยเราคิดอย่างนี้แต่เราจะไม่กระแทกนะลูกเราจะพูดต่อกันศูนย์คิดศูนย์น่ะแต่พูดศูนย์ซีอินใช่ไหมสิ้น ไป
สิ้น
ไป โมอด
หมด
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 ทูอุกใช่ไหม
ทุก
อย่าอ่าง
อย่าอ่าง
ใช่พูดสูงหน่อยอย่าพูดตามอีฉันเสียงต่ำพูดเสียงตัวเองคราวนี้
อ่าง
ใช่อันนี้คือที่เราแยก คิดอันนี้ฝึกต่างหากนะคะลูกไม่เกี่ยวตอนร้องเพลงนะ พอคิดอย่างเงี้ยแต่พูดเขาเรียกเหมือนเชื่อมกันทั้งหมด เนาะ เสียงสระจะลงจังหวะที่จะร้องก็จะเหมือนเป็นว่าอ้อเอยอันไออะเป็นอย่างเงี้ย
อ้อเอยอันไอ
ไอไออังองอังวะวันนี้ อ่ะอันน
ไออันอีอาององอ
ี้ จริงๆ
ี
แล้วคำจะฟังกระชับขึ้น
อังเอ็งเออังอีอังไอ
เพลงตัวเองก็เหมือนกัน อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะถูกเอิงเอย จริงๆอ่ะลองนะ
แอแอะแออังออน
ลองเปล่าๆนะเอาวันแต่คิดสระลองบีด
เอาอ่าใช่ไหมคะ
คือ no no คือเราแบ่งเป็นกออ้อคำว่าอ้อเนี่ยต้อง กอต้องลงแล้วก็เคยไม่ใช่กอมันจะยืด
ก็เคย
ก็เคยเอยต้องลงจังหวะก็เคย
ก็เคยฝันใฝ่ และเคยมั่นใจ
อ่ะเอยเอิงเอยในอัน
ในวันนี้
ได้ไหมวันนี้ อ่ะเช็คคีย์หน่อยอ๋ออย่างนี้นะคะ
ก็เคยฝันใฝ่ และเคยมั่นใจในวันนี้
ใช่ แล้วสังเกตเราเองว่ารู้สึกยังไง
ว่าคงต้องดี ต้องเป็นได้ดังที่ตั้งใจ
คำมันจะชัดขึ้นเยอะแล้วมันไม่มันเหมือนอุ้ยตายละเราพูดรู้เรื่องอ่ะ <laughs> มันจะเหมือนแบบเฮ้ยชัดดีชัดดี
หนูขอดูปากตัวเองได้ไหม
<laughs> อ่ะ
ปากแย่มาก ก็เคยฝันใฝ่ เคยมั่นใจในวันนี้ วันทำไม
พูดพูด
ว่าคงต้องดี ต้องเป็นได้ดังที่ตั้งใจ
เออค่อยฟังรู้เรื่องหน่อย
แต่คนทั้งคน ที่เป็นความฝันของหัวใจ กลับมาทิ้งกันไป
เออแม่กระชับขึ้น
ต้องสูญสิ้นไปหมดทุกอย่าง หัวใจเหลือเกินแต่คงต้องทนข่มความทรมา
นะ
น
พูดเอาเนาะ
ฉันจะต้องก้าวผ่าน ตราบฉันยังคงหายใจ
สระ on beat นะสระ on beat
แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใครสักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ
พูดอีก
แม้ว่าในวันนี้มีน้ำตา จะข่มมันให้ไหล อยู่ข้างใน ความฝันนั้นจบไป แต่ยังเหลื ลือตัวฉัน
นะเป็นไง
มีคงสักวันที่ลมฝนมันจะผ่านพ้น
เหลือเพียงคว
อ้าว
ตอนนี้มันฟังเหมือนหลือมากมากกว่าเหลือ
าม นะฮะ
มันไม่เป็นเหลือเหลือเหลือมันต้องดึงคางลงนิดนึงใช่ไหมเวลาสระเอือ
เหลือ เหลือเหลือ
เหลือ
เหลือเพียงความ พอใส่ไป เหลือเพียงความอ้างว้า
งองูด้วย
ง ว้าง
เออสุดท้ายมางองูมาสุดท้ายอะค่ะ เดี๋ยวมันเป็นว้าไม่เป็นว้างอีก <coughs> ตัวสะกดนะคะ
แค่เพียงระบาย ก็ยังร้องไม่ออกเศร้าจนลืม เกินจะดึงท้ออาการคนมันยัง
อ่ะ ถอนเนี่ยไม่มีนอนหนูเห็นเลย ถอน อืออือเอาอือมา
เกินจะดึงถอนอาการคนมันยังช้ำใน
เออ
คงมีสักวัน แต่ไม่รู้เมื่อไร ที่ตัวฉัน นั้นจะยืนไว้ไม่ยอมเป็นใครที่โง่งมถูกทำร้ายโดยคนรักเจ็บแค่ไหนก็พร้อมเข้าใจ อยู่ที่แผล เธอให้ไว้กับความทรมานอยู่ข้างในนี้ ตรงนี้ลมหมดทุกทีอะ
ไปถึงไหม
ถึงแต่ว่าลมหมด
<laughs>
แป๊บนึงนะครับ อยู่กับแผลที่เธอให้ไว้ กับความทรมานอยู่ข้างในนี้ อ๋อผมต้องโอเค
เออ กะดีๆ แต่ซ้อมบ่อยๆเดี๋ยวมันจะ